สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม The Sim 3 นะครับผม มีคนอยากให้ผมเล่น ก็ไม่รู้เป็นยังไง <laughs> ไปดูก่อน สร้างครอบครัว เลือกครอบครัวไม่ได้หรอ แบบเราไปจุติเป็นอะไรอะเป็นลูกเขาแบบนี้ ทำไม่ได้หรือไงอยากทำได้จัง ทำได้จะเป็นอะไรที่ work มาก ผมนี้เยี่ยมเลยครับ ตะตึกตะ ตึนตึนตึน ตึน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 ทำไมมันหมดสร้างครอบครัวมันนานจุงบุยอ่ะ มันใช้เวลานานอะไรอย่างนี้กันนะ ฉันไม่เข้าใจเลยเนี้ย สามคนนี้น่ารักจังเลยเนี้ยว แล้วผมจะต้องเป็นอายุเท่าไหร่กันเนี้ยวเนี้ยว เนี้ยว โหลดช้าจังเลยนะเนี้ยว เนี้ยว โอ้โห ใช้เวลานานมากเลยครับ โอ้ย นานจัง นานจุงบุย โอเคครับ ผมก็ตัดมาละ ตัดมาตอนสร้างตัวละครละ มา <laughs> ตัดมาแล้วมันกระด้างเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยนะครับ โอ้ย โอเค มาดูที่พื้นฐานกันเลย เอา ใส่ชื่อตัวเองเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ใส่ชื่อก่อน โชคุง FN R เพศชาย วัยรุ่นได้ไหม ผมไม่อยากแก่เลยนะเนี้ยว
Sashko.
ทำไมหัวนายโล้นนะ เราไม่ชอบเลยเนี้ยว เอาอวบๆ กล้ามเนื้อไม่ต้องมีหรอกเนี้ยว โอ้ มีแต่ไขมันดีกว่านะเนี้ยว ดูทรงผมกันเลยเนี้ยว ให้ตายเนี้ย ให้ตายผมก็ไม่เอาหัวโล้นหรอก เนี้ยว มันมีทรงผมอะไรเนี่ย เนี้ยว ไม่มีทรงผมฟุ้งฟิ้งอะไรหรอ เนี้ยว ว้าว สีดำสิ เย่ สีปกตินี่แหละ I love เลย คิ้วเหรอ คิ้ว ไม่รู้สิเนี้ยว เอาบางๆดีกว่านะเนี้ยว ขนตาไม่มีเลยก็ดีเนี้ยว เออมีหน่อยเดี๋ยวขี้ฝุ่นเข้าเนี้ยว ดำเนี้ยว เยี่ยมเลยเพื่อน Good job ต่อไปก็เอาทรงผมดูไปแล้วนี่เอาขอโทษนะเนี้ยว มาดูที่หน้าตากันเบย อะไรอันนี้ดีไหม ไม่เอา อันนี้ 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 เอ๊ะ อันนี้ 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 อันนี้กำลังโอเค แววตาของเราเหรอ อย่างนี้เลยเนี้ยว ไม่ดีนะเนี้ยว นี้ดีกว่า เนี่ย เนี่ย โอเค อย่างนี้แล้วเนี้ยว เนี้ยว ปากก็ปกติเลยเนี้ยว จะเอาอะไรมาก ชุดที่เนี้ยวใส่ต้อง สุดยอดแน่นอน ดำ เยี่ยมไปเลยเนี้ยว ไม่มีเข็มขัดได้ไหมอะ เปลี่ยนสีดีกว่านะเนี้ยว ไหนนะ นี่ไง สีดำแล้วเนี้ยว ว้าว เยี่ยมไปเลยเนี้ยว เหมือนรูปแบบนั้นไม่คุณอะไรแบบก่อนหรือไม่ อ้าว เฮ้ย กำกดผิด อ๋อ ไปดูที่เสื้อกันเลย เนี้ยว ว้าว หมุน สปินไล่แล้ว หมุนนี้แหละ โอเค ไปดูที่เสื้อผ้ากัน เสื้อของฉันจะต้องเยี่ยมยอด เอาแบบไหนดีนะ คอมผมก็ อ๋อ ไม่แหลกนี่ <laughs> กดไม่โดนเอง โอ้ อันนี้ก็ชอบนะ เยี่ยม เอาดีไหมนอไม่เอาดีกว่า นี่ชุดถึงผมใส่ไม่ต้องเพย์บอย แกว่าแต่มันอยู่ไหนนะ ไม่มีแล้วหรอ มีแค่นี้หรอ โอ้ย ชุดนี้เหมือนพ่อครัวเลย วันนี้ผมจะมาเป็นพ่อครัวนะครับ มาทำกับข้าวโดยเอาปิกาจูมาคั่วให้คุณกิน เฮ้ย แล้วเสื้อของฉันล่ะ มันอยู่ไหนกัน What Oh my god I want to some to เสื้อตู Oh no what happened เกิดอะไรขึ้น เอาเสื้อตัวนี้ก็ได้ ชีดำ แขนก็ดำ ขอบต้องเหลือง เหลืองออสเลย เหลืองมาก นี่ พนักงานกางเกงก็ต้องเปลี่ยน จากสีขาวดูนี่สีเหลืองเลย สีขาวอยู่ตรงไหน เยี่ยมโอเค ถือว่าดี มาดูรองเท้ากัน รองเท้าอันนี้ แต่ผมไม่ใส่หรอก ดำ เหลือง ดำ เย่ <laughs> มีแต่ดำเหลืองนะเนี้ยว เยี่ยมเลยเลยเนี้ยว โอเค ชุดว่ายน้ำเลยเนี้ยว อ๋อ โอเค ออกกำลังกาย
Lilapto.
ใส่ชุดอะไร มีชุดให้เลยไหม
Lunarkdar.
อันนี้ละกัน อันนี้ละกัน My shoes เอาอันนี้ ออกกำลังกาย Go go เยี่ยม แค่นี้ก็พอแล้ว แหวนประดับไม่จำเป็น ชุดนอน ชุดนี้ก็ดีแล้ว
Yo.
โอ้ย กระต่ายน้อย น่ารักจังเนี้ยว ชุดทางการ
Boso.
ไม่เอา ชุดทางการของกระผมมันต้องเป็นทางการ นี่ไง เยี่ยมไปเลย ชุดนี้แหละ โอเค มาดูที่บุคลิกภาพกัน อุปนิสัยเหรอ โอ้ อย่าละ เอาไงดี ขี้เศร้าละกัน <laughs> ติงตอง ไม่เอาอะ นี่เก่งคอม ชอบชอบชอบ เก่งดนตรี ไม่เอา ไม่เอา
Goa.
กายภาพ
Isusai.
ไม่เอา การเข้าสังคม ประจบเก่งแล้วกัน ไม่รู้เหมือนกันนะ
Carween Gazabja.
เอ้า มันคุยอะไร ขยันทำงาน ชั่วร้าย <laughs> โอ้โห ขำน่ารักจังเลยเนี้ย อ้าวหมดแล้วเหรอเนี้ยว น้อยจุงอะ ว้าว สิ่งที่ชอบ สีโปรดฟ้าถูกต้อง
Deepa Hadudakun. Pablo Herbie. Chabo.
นี่เสียงหล่อมาก
Letaguna Vinasichi.
อาหารโปรดไม่เอา เอ้ย ไม่ชอบร้องเพลง ไม่เอา ชอบ อินดี้ ใช่ เราเป็นคนอินดี้ ราศีพฤษภอยู่ไหน ราศีเกิดผมราศีพฤษภนะครับ เอา ราศีมอมอเลย Let's go ขอบคุณจะ Oh I'm sorry I'm no I'm sorry Oh shit เขาเขียนไว้ว่าเราต้องเลือกเป็นผู้ใหญ่ไม่สามารถเลือกวัยรุ่นได้นะครับ
Nardunsa.
เพราะฉะนั้นแต่งใหม่ <laughs> ทรงผมเรื่องหน้าเราโอเคแล้วนะ ต่อไปดูที่หน้าตา ไม่ใช่ปาก ไม่ใช่ศีรษะและหู เราเลือกอันไหนครับ อันนี้หรือเปล่า อันนี้ อ๋อ อันนี้ อันนี้ อันนี้หรือเปล่า อันนี้หรือเปล่า อันนี้ อันนี้ใช่ไหม โอเค แล้วมันใช่ มันคงใช่แล้วมั้งครับ ไปดูที่ชุด ว่าต้องมาแต่งชุดใหม่เลย อยากได้ชุดเพย์บอยจังเนี้ยว ไม่ ฉันไม่ใช่ชุดนอน เราหมายถึงชุดใส่เล่นนะ โอ้เหมือนจะเยอะขึ้นเลยครับ โอ้
Yipso.
มันเห็นอะไรแป๊บๆใช่แล้วตัวนี้แหละใช่เลย ผมชอบมันมากเลย ดำ ดำ เย่สีฟ้าไม่ใช่เราต้องเป็นสีเหลือง สุดยอดไปเลยตัวนี้สีเทาไม่เอาครับ <laughs> นี่สีขาวสว่างสดใสเย่โอเคโอเค ดำดำดำไม่ใช่ม่วงดำ ไม่เอาตัวนี้ กางเกงตัวนี้มันดำอะ ดำดิดำดำดีสิไม่ตก โอ้ยมันดำอะ เดี๋ยวก่อนผมกากบาท ไม่ใช่ หมายถึงจะเปลี่ยนกางเกงเปลี่ยนยังไงอะ Oh I'm sorry I'm sorry what แล้วจะกลับยังไงอะกดถูก อ๋อกดถูกเปลี่ยนกางเกง yes it's okay โอ้ไม่ใช่อ่ะ นี่ไงดำ
Huh.
เยี่ยม ทำไมเป็นสีนี้ต้องการสีดำ ดำเฟยดำ ดำโอเคโอเค เย่คุณไม่โอเคแต่ผมโอเคละ โอเคโอเค มาดูกันที่ชุดออกกำลังกาย จะเป็นยังไง ออกกำลังกายอ๋อชุด
Yo.
เอา ชุดเอากางเกงขายาวแล้วกัน ออกกำลังกายนะครับต้องใส่กางเกงขายาว รองเท้านี่สีฟ้าเลย ชุดว่ายน้ำปกติชุดนอนปกติโอเคมาดูที่บุคลิกภาพกัน
Brunarkdar.
ราศีพฤษภถูกแล้ว
Sashko.
ใช่
Oh, bro. Zondel Matzo. Tepaglo.
เสียงนี้เนียนดีครับ อุปนิสัยอีกอันหนึ่ง เอาอะไรดีล่ะ ยอดนักจูบ อันนี้แล้วกันไม่เอา ไม่เอา นี่แล้วกัน ใช่อันนี้ก็ดีเหมือนกัน โอ้ยอันนี้ดีกว่า ผู้สร้างมนุษย์หุ่นยนต์ อัจฉริยะเยี่ยม
Never Pobny.
อันนี้แล้วกัน ผู้สร้างหุ่นยนต์ That's right go กันเลย โอเค อันนี้คืออะไร
We know.
FN ก็ FN อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ มาดูกันเลยจะเป็นยังไงจะอยู่รอดไหมกับคืนแรกของผม โอเคครับ ก็มาต่อกัน <laughs> คือผมตัดคลิปมาให้ดูว่าเมื่อกี้มัน loading ใช่ไหม ผมก็เลยตัดคลิปมาให้ดู เพราะว่ามันจะได้ไว แล้วเขาบอกให้เลือกที่บ้านทำบ้านนะครับ เราจะตรงไหนดี ติดทะเลดีไหม หรือว่าติดสวนสาธารณะ หรือว่าจะใกล้สถานที่ทำงานนะครับ ถ้าจากตรงนี้ไปสถานที่ทำงานก็ไม่ไกลนะ แค่ออกถนนแล้วก็ไป โอ้ ทางนี้มัน ภูเขาหิมาลัย เอเวอเรสต์หรือยังไง หรือว่าอะไร โอ้ย what that บ้านพักตากอากาศ โอ้โห เท่าไหร่เนี่ย ที่ดินแพงมาก ดูกัน เอาทางสุดอีก <coughs> งั้นสร้างบ้านตรงนี้แหละ ตรงนี้เลย เอ้า มีแค่ที่ดินน่ะ มันไม่แถมเฟอร์นิเจอร์ให้อะ โอ้ บ้านนี้ก็ได้ มันมีเฟอร์นิเจอร์ให้อะ ไปกันเลย กำลังโหลด เฮ้ โหลดนานกันจัง นะครับ 21 ละ ตืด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 สำหรับคนที่อยากมา cast เกมกับผมนะ ก็ทักผมมาได้นะครับ ผมไม่ได้ว่าอะไร ไม่ได้กัดนะครับผม ก็มีผมก็เริ่มทยอยลบเพื่อนเฟซนะ ยังไงบางคนก็ถ้าอยาก add เฟซคืนก็ add ผมนะ แล้วก็แนะนำชื่อตัวเองด้วยนะครับ เพราะผมไม่รู้ว่าชื่อใครเป็นชื่อใครครับผม โอเค มาละ ถึงเวลาไปบ้านกันละ ไปกันเลยทุกคน เอาเดี๋ยวกระตุก go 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 แลกมาแต่ไกล โอ้ what that ไม่ใช่ไปที่นั่น อ้าว ไม่มีห้องนอนให้ หมายความว่าไง ไม่มีห้องนอนให้ หมายความว่าจังใดอ่ะ มันไม่มีห้องนอนให้นี่นะ ไม่เอานะ ไม่มีห้องนอนอ่ะ เกิดอะไรขึ้นนะทำไมมันไม่มีห้องนอนให้อะ ก็เราบอกซื้อเฟอร์นิเจอร์ไปแล้วว่า โหเรามาซื้อเองอีกโอ้ย เปลืองตังเลยงานนี้ครับ มีตังอยู่ 3,000 เนี่ย ชีวิตเนี่ย โอ้โห ตังก็เยอะซะไม่มี นะ เราจะข้ามผ่านคืนแรกไปได้ด้วยกัน สินค้าขายดี <laughs> เลยคิดว่าตูจะได้ซื้อไหม ขอโทษครับ <laughs> ผมซื้อ ไม่มีตังค์ครับ ขออภัย มาดูที่ห้องนอนเลยดีกว่า เดี๋ยวไม่มีอะไรนอน เตียงที่ถูกที่สุด คนเดียวดีกว่าครับ เราไม่นิยมอะไรแพงๆอ่ะ เราใช้ชีวิตอยู่ตามบ้านๆเนี่ย ไม่มีอะไรแพง ไม่มีอะไรถูก ใช้ชีวิตอยู่แบบบ้านๆ ติดกระจกหาย เมื่อกี้ผมจ่ายตังค์ไปแล้ว กระจก What no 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 กระจกหายได้ไง โอ้โห มาโผล่หลังบ้าน มันใช่ไหม ไม่ใช่แล้วพวก เข้าไปในบ้านเพื่อน ไม่ เข้าไป โอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่หลังบ้าน เอา หมุน <laughs> หมุนกล้องเดอะซิม หมุนผมหมุนแทบไม่เป็น เล่นแทบไม่เป็นอ่ะ มาเนี่ย มาดูตรงตู้เสื้อผ้า อันนี้ ตั้งตรงนี้ นาฬิกาปลุกเลย ตั้งด้วย ไม่ตั้งนี่จบ ตั้งไกลๆหัวนี่เลย ติดไปเลย จะได้ตื่นเช้าๆ โคมไฟด้วย โคมไฟ แลมริเวอร์ ตุ้ยจุ้ง สว่างขึ้นเยอะ มาดูที่ห้องประดับนะ แล้วไฟนี่แสงสว่าง เอากดสิ ห้องนี้ด้วย เรามาดูกัน <laughs> ห้องนี้ห้องอะไรอ่ะ เอาไปติดข้างนอกได้ไง เฮ้ย ไม่ใช่ติดข้างนอก อย่าละ อย่าละ ไม่ใช่พิมพ์เขียว วัดผมเล่นอะไรของผมเนี่ย ค้อนขนาดใหญ่ ทุบ ทุบ กระจก ตรงไหนแล้วนี่ ตูจะรู้ไหมนี่ กำแพงบ้าน จง เอาเชิญชั้นหนึ่ง เอา ทุบ ทุบมันทิ้งซะ อย่า เอา โอเค ไม่ใช่ โอ้ my god ผมบังคับ The Sim ไม่เป็นซะแหละ ห้องนั่งเล่น นี่ ห้องนั่งเล่น อย่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ พิมพ์เขียว เส้นตารางไม่จำเป็นหรอก มาดูกัน โต๊ะทำงาน ใช่แล้ว โต๊ะแบบนี้สิ เราชอบ คอมพิวเตอร์ขาดไม่ได้ เยี่ยม จัดไปเลยพวก เก้าอี้ล่ะ ถ้าไม่มีเก้าอี้เราก็ไม่สามารถทำได้นะ อุ้ย ปะ เออ จะ เออ <laughs> ขยับไม่เป็นอีกแล้วอ่ะ นี่ไงขยับได้ละ ไม่ใช่หมุน ขยับ เย่ คงมีแค่นี้แหละชีวิตผม ดูอันนี้นะ Dancing บันนงบันนี่ วิทยุล่ะ วิทยุ ไม่มีวิทยุไม่ได้นะ ชีวิตเราขาดเสียงเพลงจะทำยังไง อ๋อ แล้วมันอยู่ไหนกันเนี่ย นี่ไง สัญญาณเตือนภัย <laughs> เครื่องเสียงสิครับ เอ้า ตังค์ไม่พอ ตังค์เหลือ20 วัต โอเค เราจะข้ามผ่านคืนนี้ไปได้หรือไม่ ต้องมาติดตามผมกัน สำหรับคนที่อยากแคสเกมก็มาแคสกับผมได้นะ ผมไม่ได้กัด <laughs> เพราะผมก็เหงาเหมือนกันนะ นั่งแคสคนเดียว เป็นอะไรที่ เหงาจริงๆนะครับผมต้องมานั่งแคสเกมคนเดียว บางคนก็น่าจะรู้สึกดีนะ ว่ามันเหงาแค่ไหน ฮะ เป็นไรมันขำคนเดียว วัด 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 คลิกซ้ายยืนยัน เนี่ย สมัครเป็นนักวิทยาศาสตร์ อ๋อ เขาให้เราสมัครวันที่นักวิทยาศาสตร์ ใช่ โอ้ย เรียกผิด เราต้องซูมออก ปึ๊บ วิทยาศาสตร์อยู่ไหน อันนี้อะไร โยงริมสะดวก อันนี้วิทยาศาสตร์ไม่น่าตั้งอยู่ในเมืองครับ มันต้องเป็นแบบตุ้มต่ำตุ้มต่ำ อุ้ย อันนี้ที่ไหน รถ อู้หู อู้หู ไปเลย หลบเลย หลบเลย ทหาร <laughs> ทหารนี่ผมหลบเลย ตกปลา เอ้า แล้ว มันจะไม่ตั้งอยู่ในเมืองแน่นอนครับ เพราะว่า สถานที่วิทยาศาสตร์จะเป็นเกี่ยวกับ ค้นหาอะไรต่างๆ มันไม่ตั้งในเมืองแน่นอนนะผมว่า จะตั้ง อ๋อ นี่ไง นี่ไง ใช่แน่นอน รูปนี้ตรงกันเลย การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทักษะการซ่อม แล้วจะให้เรียนรู้อะไร สมัครเป็นนักวิทยาศาสตร์ เยี่ยม ตกลง Your skill has started improve skill ตกลง อ๋อ learn new skill ก็คือการตกปลา กลับมาที่บ้านเราก่อน แล้วก็ไปดูที่ตัวของเรา วืบ แล้วก็ซูม จึบจึบจึบ ไปสมัครเป็นนักวิทยาศาสตร์ เอาว่าไงเด็กน้อย สกิปเจวิส อย่าบอกนะว่ารอรถอะ เดินไปเหรอ ไม่เอานะ อ๋อเขาจะไปยังไงอ๋อนั่งรถแท็กซี่ไป ก็ว่าก็จะไปยังไง คลิกเพื่อกลับสู่บ้านไม่เอาเราจะดูเขาขับรถเล่นโอ้โห คอมผมนี่ก็ไม่ค่อยจะกระตุกเลย เฮ้อ เหนื่อยจุย แท็กซี่โอ้โห ขับตรงเลนไปไหนเนี่ยโอ้ยโอ้ยขับตรงเลนเกินไปนะเรานะ่ะ ดูครับสังเกตดีๆครับดูการเลี้ยวของมันดีๆดูนะครับดูครับ ดูนะครับการเลี้ยวของมันนะครับเดี๋ยวดูเอ้า ถึงแล้วเหรอ เอ้า มันมาถึงทำไมตอนนี้ เสียดายจังเลยเนี่ย สมัครหรือยัง สมัครเซ่รออะไรเราเจ้าหนู ในนี้โอ้นี่ไง ต้องการทำอาชีพนี้ เยี่ยมไปเลย เย่ยินดีด้วยโชคุงเพิ่งได้งานใหม่โชคุงทำงานที่ Landcraft Industry Science Factory ต้องเข้าทำงานในวันจันทร์เวลา9 โมงนะเจ้านายของโชคุงคือบอยเวนไร เวนไร เวนไรเนี่ยการสร้างความสัมพันธ์กับเจ้านายไว้ก็ไม่เสียหายนะ แล้วเจ้านายอยู่ไหน The Sim Record มันทัน Event Scape อ๋อได้ Record เลย ไหนเจ้านายอย่าบอกนะว่านี่ ไม่ใช่นี่มัน Victoria Aru What is oh ไอต้องคุยกับนี่เหรอ เปิดตัว <laughs> แนะนำไม่เอาอ่ะผมไม่ชอบหยาบคายอ่ะ ไม่ได้เลยนั่นเนี้ย หยาบคายไม่ได้เลยนะ Yes แต่ โอเค เป็นเพื่อนกันแล้ว เยี่ยมไปเลย คุยอะไรกับเขาดีล่ะ ลาก่อนเดี๋ยวผมไปบ้านก่อนนะ บายครับ คลิกเพื่อกลับสู่บ้านกลับบ้านกัน เราจะไปตกปลากันนะ โชคุง <laughs> เฮ้ยทำไมพื้นมันเป็นอย่างนี้เมื่อกี้พื้นนี่เอาเฮ้ยตามไปสิเดี๋ยวดูสังเกตตอนเลี้ยวรถครับให้คุณสังเกตตอนเลี้ยวรถให้ดี เป็นอะไรที่โหดเหี้ยมมากปรึบดูเขาทำดูเขาตอนเลี้ยวรถดูไหม ดู อ้าวมันไม่เลี้ยวอะ เลี้ยวสิ ดูมันเป็นอะไรที่ตรงมาก ถึงบ้านแล้วเหรอ เข้าไปในบ้านหาอะไรกินก่อนหาอะไรกินก่อนรู้สึกหิว ดูดประหลอดอยู่ไหนนี่ไงใช่ไหมใช่ไหม ประหลอดอยู่ไหน ความสัมพันธ์อะไรแล้ว ทักษะไม่ใช่ ภารกิจความต้องการ ความสนุกสนานไม่มีเลยแล้ว ไม่ใช่สิ ซิมสติลไม่ใช่ โอ้โห แต่แขนงเป็นเท่าไหร่มั้งเนี่ย ครับผม เราไป อันนี้อะไร ตัดกำแพง แสดงที่อยู่ของฉัน ดูแวกเพื่อนบ้าน เขาบอกว่าให้เราไปเรียน skill ใหม่ ซึ่งสถานที่ตกปลา ไปที่สวนสาธารณะ Community Location โอเค ครับผม เขาบอกให้เราไปที่ประมาณแบบสวนสาธารณะ ไม่ ใครว่าลา ไม่ใช่ค้นหางาน โฮ้ย นายก็ โอ้ย จริงๆเลยเรา ไปสิ ไปสวนสาธารณะ ตึง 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 yeah ปูนปูน แท็กซี่อยู่ไหน เลยค่ะ แท็กซี่ส่วนตัว เรียบร้อย ไม่มีจักรยานก็เรียกแท็กซี่ ดีเนาะ แท็กซี่นี่ไม่เสียตังค์ <laughs> แท็กซี่แบบประหยัดตังค์ หายากเนี่ย แท็กซี่เนี่ย แท็กซี่อะไรประหยัดตังค์ อ้าว ถึงแล้ว ไม่แปลกที่มันจะให้ประหยัดตังค์ ยูฮู มาถึงสวนสาธารณะแล้ว แบ่งปันความทรงจำนี้ เยี่ยม No thanks ยูฮู ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว ตกปลา ปลา ไม่มีตกปลา และคิดไปเองบางทีก็ฝันว่ารักกันอยู่ จะไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหน โอ้ ตกปลาสิ ตกปลานี้ก็ได้อะ ตกปลา จะได้พบเจอกันวันนั้น จะได้ เฮ้ย เนียน โอ้ ซีมของคุณปรารถนาแสวงหาการเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆ เพื่ออย่างรู้และประเทืองปัญญา แล้วซิมของคุณพอจะมีพรสวรรค์บางอย่าง หรือว่าจะไปหาพรสวรรค์ที่เอาเองล่ะ ไปทำยังไงอะ ทักษะทาง ตันตันตัน ตันตะกะเหรอ อ่านว่าอะไร <laughs> โอ้ย ภาษาไทยก็อ่านไม่ออก เอาเข้าร่วมชั้นเรียนทักษะการซ่อม ซ่อมอะไร ที่ไหน โอ้ เมื่อไรจะได้พบเจอกันวันนั้น ตกแล้วเหรอ เอ้า ตกแล้วเหรอ ตกได้ไหมอะ ตกได้ไหมเราอะ ตกปลาเป็นไหมเนี่ยถามจริงก่อน เอ้า ปล่อยมันทำไม อ๋อ ผมสั่ง <laughs> ตกตรงนี้เพื่อน ตกตรงนี้เพื่อน ดีมากเพื่อน ตกตรงนั้นแหละเพื่อน เอ็นไปทางนี้ แล้วก็มาดูกันวิวสวยๆ เรียบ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  มาดูการตกปลาของเขากัน โห นั่นน่ะ นั่นน่ะ ปลาขาวๆอะ อุ้ยอุ้ยปลากระโดด โอ้โห สองตัวเลย เอ้า ทำไมตกไม่ได้อะ อุ้ย ปลากระโดด โอ้โห กระโดดเต็มเลยอะ อยากได้จังเลยเนี่ย เฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว ได้ไหม อ่ะ อ้าว โอ้ รางวัลชีวิตเหรอ งั้นเหรอ เฮ้ย เป็นฮีโร่ในสำนักงาน เจ้าภาพแห่งตำนาน ขี้เกียจระดับมือ <laughs> ขี้เกียจระดับมืออาชีพ วัดใครมันจะลง คุณลักษณะ ความสัมพันธ์เนาะ บอยเวนไรท์ นี่ไง บอยเวนไรท์ บอยเวนไรท์อยู่ไหน ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้โห ตกปลาไม่ได้สองตัวแล้วไง ว้าว ได้ด้วยเหรอ เยี่ยมไปเลย อยู่ไหน ในกระเป๋าเรานี่ไง เย้ ได้ปลาหนึ่งตัว ทำไงอะ <laughs> เวลานี้ ขายสิครับ โอ้ 5 บาท ก็ยิ่งดี ขายสิครับ เวลานี้ <laughs> ขายหมด ขายหมด คืนแรกนานจุง สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ผมต้องขออภัยนะที่จบคลิป ก็ไม่ไวเท่าไหร่หรอก ก็ถือว่านานนะ วันนี้ก็ไปครับ เดี๋ยวติดตาม Part 2 นะครับผม สำหรับใครที่อยากมา cast เกมกับผม ก็จะมี Facebook อยู่ข้างล่างนะครับ แอดมา แล้วก็ทักข้อความผมมานะครับ แล้วผมจะรับแอดนะครับผม แล้วก็มา cast เกมกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เจอกัน part หน้านะครับ บ๊ายบาย รักทุกคน เนี้ยว อย่าลืมกด Subscribe กันนะครับ กดติดตามผมทางเพจ Facebook ได้ข้างล่างนะ ไปละ ติดตามคลิปหน้าล่ะ